เคยสงสัยไหมว่าเราเป็นมนุษย์จริง ๆ หรือเปล่า ทำไมคนแต่ละประเทศถึงรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกันเลย เราจะพูดถึงความลับของ DNA มนุษย์ที่บางคนเชื่อว่าบางคนในหมู่พวกเราอาจจะไม่ใช่มนุษย์ 100%จริงดิ เราจะสำรวจทฤษฎีสุดลับเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์เนฟิลิม อนุนากิ และมนุษย์ต่างสายพันธุ์ที่อาจซ่อนตัวอยู่ในสังคมของเรา แต่ก่อนอื่น ต้องบอกเลยว่า รายการของเราเน้นความสนุกและการรวบรวมทฤษฎีแปลกๆทั่วโลก ไม่ได้ยืนยันว่าเรื่องเหล่านี้เป็นความจริง แต่น่าสนใจมากๆ ก่อนจะเข้าเรื่อง ต้องถามก่อนว่าทำไมเราถึงสนใจเรื่องนี้ ลองคิดดู เวลาเรามองดูมนุษย์รอบตัว บางครั้งเราอดคิดไม่ได้ว่าทำไมคนเราถึงแตกต่างกันมากมาย บางคนสูงเป็นยักษ์ บางคนมีพรสวรรค์เหลือเชื่อ บางคนมีระบบร่างกายที่แข็งแรงผิดปกติ และบางคนดูเหมือนจะมีสัมผัสที่ 6 หรือความสามารถพิเศษ ทั้งหมดนี้อธิบายได้ด้วยพันธุกรรม และการฝึกฝนนี่ ใช่ไหม นักวิทยาศาสตร์บอกว่าใช่ แต่มีคนจำนวนมากเชื่อว่าอาจมีอะไรลึกลับกว่านั้น ทุกอย่างเริ่มต้นจากหลักฐานโบราณทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นตำนาน คัมภีร์ หรือเรื่องเล่า ที่พูดถึงสิ่งมีชีวิตจากฟากฟ้าที่มาพบกับมนุษย์ และมีลูกหลานร่วมกันแปลกใช่ไหม ที่วัฒนธรรมที่ไม่เคยติดต่อกันเลย กลับมีเรื่องเล่าที่คล้ายคลึงกันมาก ทั้งที่อยู่คนละซีกโลก นี่คือจุดเริ่มต้นของคำถามที่ว่า เราคือใคร มาจากไหน และทำไมบางคนถึงดูแตกต่างจากคนส่วนใหญ่มากเหลือเกิน ในตอนแรกนี้เราจะมาดูกันว่า ทฤษฎีสายพันธุ์มนุษย์ลับ มีต้นกำเนิดมาจากไหน ด้วยหลักฐานอะไรบ้าง และทำไมถึงมีคนเชื่อว่า อาจมี DNA แปลกปลอมในประชากรบางส่วนของโลก ในปี 2003 โครงการจีโนมมนุษย์ Human Genome Project ประกาศความสำเร็จในการถอดรหัสพันธุกรรมมนุษย์อย่างสมบูรณ์ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ นักวิทยาศาสตร์พบว่า มี DNA บางส่วนที่พวกเขาไม่รู้ว่ามีหน้าที่อะไร เรียกว่า junk DNA ซึ่งคิดเป็นประมาณ 97 ถึง 98%ของ DNA ทั้งหมดในร่างกายเรา junk DNA คือ DNA ที่ไม่ได้สร้างโปรตีน ซึ่งเป็นหน่วยพื้นฐานของการสร้างร่างกายเรา นักวิทยาศาสตร์กระแสหลักเชื่อว่ามันอาจทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของยีนส์อื่น ๆ หรือเป็นซาก DNA จากวิวัฒนาการในอดีต แต่นักทฤษฎีทางเลือกบางคนตั้งคำถามว่าทำไมเรามี DNA มากมายที่ดูเหมือนไม่มีประโยชน์ พวกเขาเสนอความคิดที่น่าตื่นเต้น junk DNA บางส่วนอาจเป็นร่องรอยของการแทรกแซงทางพันธุกรรม จากสิ่งมีชีวิตที่ก้าวหน้ากว่า นี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีเพ้อฝันนะ แต่มีนักวิทยาศาสตร์ระดับสูงหลายคนที่ออกมาพูดถึงความเป็นไปได้นี้ ยกตัวอย่างเช่น ฟรานซิส คริก ผู้ค้นพบโครงสร้าง DNA และได้รับรางวัลโนเบล เคยเสนอทฤษฎี Directed Panspermia ที่ว่าชีวิตบนโลกอาจถูกส่งมาโดยอารยธรรมก้าวหน้าจากอีกดาวหนึ่ง นอกจากนี้ เมื่อไม่กี่ปีมานี้ นักวิทยาศาสตร์พบว่ามีชิ้นส่วนของ DNA ที่ไม่เคยพบในสิ่งมีชีวิตใด ๆ บนโลก ในปี 2019 มีการค้นพบยีนลึกลับที่เรียกว่า ORF0 ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ยังไม่เข้าใจว่าทำงานอย่างไร หรือมาจากไหน ยิ่งไปกว่านั้น เรายังพบว่า DNA มนุษย์บางส่วน มาจากไวรัสโบราณที่สอดแทรกตัวเองเข้าไปในโค้ดพันธุกรรมของเรา เรียกว่า endogenous retroviruses ซึ่งคิดเป็น 8%ของ DNA มนุษย์ทั้งหมด บางคนจึงสงสัยว่ามีอะไรอีกที่แทรกตัวเข้ามาในรหัสพันธุกรรมของเรา ทีนี้มาถึงประเด็นที่น่าสนใจ ทำไมเราเป็นสิ่งมีชีวิตเพียงชนิดเดียวบนโลก ที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากมายขนาดนี้ ทำไมมนุษย์ถึงฉลาดกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆ มากมายขนาดนี้ ทำไมสมองของเราถึงพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด นักทฤษฎีโบราณดาวเทพ Ancient Astronaut Theory เชื่อว่านี่อาจเป็นเพราะมีการแทรกแซงทางพันธุกรรม จากสิ่งมีชีวิตก้าวหน้าที่มาจากดาวอื่น และหนึ่งในตำนานที่เก่าแก่ที่สุดที่สนับสนุนแนวคิดนี้ คือเรื่องราวของอนุนากิ แล้วอนุนากิคือใคร พวกเขาเกี่ยวข้องอะไรกับพันธุกรรมของเรา และทำไมตำนานโบราณจากอารยธรรมซูเมเรียนที่มีอายุมากกว่า 6,000 ปี ถึงบรรยายเรื่องราวที่ฟังดูเหมือนการตัดต่อพันธุกรรม เราจะมาเจาะลึกกัน อนุนากิคืออะไรน่ะเหรอ ตามตำนานของชาวซูเมเรียนโบราณ อนุนากิเป็นกลุ่มเทพเจ้าหรือสิ่งมีชีวิตที่มาจากดาวดวงหนึ่งที่เรียกว่านีบิรูหรือ Planet X. ซึ่งมีวงโคจรแปลกประหลาด ผ่านระบบสุริยะของเราทุก 3,600 ปี นักวิทยาศาสตร์กระแสหลักไม่ได้ยอมรับการมีอยู่ของดาวนี้ แต่มีนักดาราศาสตร์บางคนที่เชื่อว่าอาจมีดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ที่ยังไม่ถูกค้นพบในระบบสุริยะของเรา ซึ่งพวกเขาเรียกว่า Planet Nine Nigris สิ่งที่น่าทึ่งคือ ชาวซูเมเรียนรู้เกี่ยวกับดาวเคราะห์ในระบบสุริยะได้อย่างไร แผ่นดินเหนียวโบราณอายุกว่า 6,000 ปี แสดงภาพของระบบสุริยะที่มีดวงอาทิตย์อยู่ตรงกลาง และดาวเคราะห์โคจรรอบ นี่เป็นความรู้ที่มนุษย์สมัยใหม่เพิ่งจะค้นพบเมื่อไม่กี่ร้อยปีมานี้เอง แล้วทำไมอนุนากิถึงมาที่โลก ตามการตีความแผ่นดินเหนียวซูเมเรียน โดยนักเขียนอย่างซาคาเรียซิชชิน นักภาษาโบราณชาวรัสเซียอิสราเอล อนุนากิมาที่โลกเพื่อขุดทองคำ ดาวของพวกเขาต้องการทองคำเพื่อซ่อมแซมชั้นบรรยากาศที่กำลังเสื่อมลง และพวกเขาพบว่าโลกอุดมไปด้วยทองคำ ในตอนแรกอนุนากิส่งกลุ่มตัวเองมาทำเหมืองแร่ แต่งานหนักมากจนทำให้เกิดการกบฏขึ้น ดังนั้น ผู้นำของพวกเขาที่ชื่อเอนคีจึงเสนอทางออกที่ชาญฉลาด เสนอให้สร้างแรงงานขึ้นมาใหม่ โดยการผสม DNA ของอนุนาคีกับสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกขณะนั้น ซึ่งเป็นมนุษย์วานรก่อนยุคสมัย แผ่นดินเหนียวซูเมเรียนบรรยายกระบวนการนี้อย่างละเอียด แสดงให้เห็นว่ามีการใช้ไข่ของชีวิต หรือที่เรารู้จักในปัจจุบันว่าเป็นเซลล์ไข่ ผสมกับน้ำแห่งชีวิตหรือสเปิร์ม และฝังเข้าไปในแม่แห่งชีวิต หรือมดลูกอุ้มบุญ นี่ฟังดูเหมือนการตัดต่อพันธุกรรมและเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์สมัยใหม่มากเลยใช่ไหม แต่นี่คือเรื่องที่ถูกบันทึกมากว่า 6,000 ปี ตามตำนาน การทดลองแรก ๆ ไม่ประสบความสำเร็จสร้างสิ่งมีชีวิตพิการและผิดปกติมากมาย ก่อนที่พวกเขาจะสร้างอดามุหรืออดัมคนแรกที่สมบูรณ์ได้สำเร็จ ซึ่งมีความหมายว่ามนุษย์จากดิน หรือมนุษย์สีแดงที่หลายศาสนาทั่วโลก มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับมนุษย์คนแรกที่ถูกสร้างจากดิน ทั้งศาสนาคริสต์ อิสลาม และฮินดู ต่างมีเรื่องเล่าคล้ายกัน อาจเป็นไปได้ว่า เรื่องเล่าเหล่านี้มีต้นกำเนิดจากตำนานของซูเมเรียนนั่นเอง แต่มีจุดที่น่าสนใจ ตามตำนาน มนุษย์รุ่นแรกนี้ไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ เหมือนกับที่เราสร้างล่อที่เป็นหมันไม่สามารถมีลูกได้ อนุนากิต้องการควบคุมจำนวนประชากรแรงงาน จึงออกแบบให้พวกเขาไม่สามารถขยายพันธุ์เองได้ แต่เทพองค์หนึ่งชื่อเองกีได้แอบมอบความสามารถในการสืบพันธุ์ให้กับมนุษย์ทำให้ผู้นำอนุนากิโกรธมาก นี่คล้ายกับเรื่องราวของผลไม้แห่งความรู้ ในคัมภีร์ไบเบิลอย่างน่าประหลาด ที่งูได้ชักจูงให้อดัมและอีฟกินผลไม้ต้องห้ามทำให้พวกเขารู้ว่าตัวเองเปลือยกายอยู่ นักทฤษฎีโบราณดาวเทพตีความว่า การรู้ว่าเปลือยกายอาจหมายถึงการตระหนักถึงร่างกายและเพศของตัวเอง หรือความสามารถในการสืบพันธุ์ และงูอาจเป็นสัญลักษณ์ของเอนคีนั่นเอง ซึ่งมักถูกแสดงพร้อมกับสัญลักษณ์งูพันรอบไม้ แล้วมีหลักฐานอะไรบ้างที่สนับสนุนเรื่องนี้ นักวิจัยพันธุศาสตร์พบความแปลกประหลาดบางอย่างในโครโมโซมมนุษย์ โดยเฉพาะโครโมโซม 2 ซึ่งดูเหมือนเกิดจากการรวมตัวกันของโครโมโซม 2 คู่ของลิงชิมแปนซี สิ่งนี้ทำให้มนุษย์มีโครโมโซม 23 คู่ ในขณะที่ลิงใหญ่มี 24 คู่ นักวิทยาศาสตร์อธิบายว่านี่เป็นการกลายพันธุ์ตามธรรมชาติ แต่บางคนสงสัยว่ามันอาจเป็นร่องรอยของการดัดแปลงพันธุกรรมหรือไม่ นอกจากนี้มีการค้นพบว่ามนุษย์มีการกลายพันธุ์ของยีน FOXP2 ซึ่งเกี่ยวข้องกับความสามารถในการพูด ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สั้นมาก ในมาตราส่วนของวิวัฒนาการ ยิ่งไปกว่านั้น มีการค้นพบล่าสุดเกี่ยวกับสายพันธุ์ Ghost หรือสายพันธุ์ผี ซึ่งเป็นสายพันธุ์มนุษย์ดึกดำบรรพ์ที่เรายังไม่พบซากดึกดำบรรพ์แต่พบร่องรอยใน DNA ของเรา นักวิทยาศาสตร์พบว่า คนแอฟริกันตะวันตกมี DNA ประมาณ 2-19%จากสายพันธุ์ที่ไม่ใช่มนุษย์ที่ยังไม่รู้จัก เราได้พูดถึงอนุนนากิและความเป็นไปได้ ที่พวกเขาอาจมีส่วนในการสร้างมนุษย์ วันนี้เราจะเจาะลึกอีกตำนานหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์ผสม ระหว่างมนุษย์กับสิ่งมีชีวิตจากฟากฟ้า นั่นคือเนฟิลิม เนฟิลิมคืออะไร คำนี้มาจากภาษาฮีบรูโบราณ และถูกกล่าวถึงในพระคัมภีร์ไบเบิล หนังสือปฐมกาลบทที่ 6 ที่บรรยายว่า เมื่อมนุษย์เริ่มทวีจำนวนมากขึ้นบนพื้นแผ่นดินโลก และมีบุตรสาวเกิดมา บุตรชายของพระเจ้าเห็นว่าบุตรสาวของมนุษย์สวยงาม พวกเขาจึงเลือกหญิงสาวที่พอใจมาเป็นภรรยา คราวนั้นมีพวกเนฟิลิมอยู่บนแผ่นดินโลก และภายหลังด้วย เมื่อบุตรชายของพระเจ้าสมสูตรอยู่กับบุตรสาวของมนุษย์ และนางให้กำเนิดบุตรให้แก่พวกเขา บุตรเหล่านั้นเป็นคนมีชื่อเสียง แต่โบราณกาล การตีความคำว่า บุตรชายของพระเจ้า มีหลากหลาย บางคนเชื่อว่าหมายถึงทูตสวรรค์ หรือเทวดาที่ลงมายังโลก บางคนเชื่อว่าหมายถึงเชื้อสายของเซธบุตรชายของอาดัมที่เคร่งศาสนา และบางคนเชื่อว่าอาจหมายถึงมนุษย์ต่างดาวหรืออนุนากีนั่นเอง สิ่งที่น่าสนใจคือ ตามพระคัมภีร์ เนฟิลิม เป็นยักษ์และวีรบุรุษผู้มีชื่อเสียง คำว่าเนฟิลิม มีรากศัพท์ที่อาจแปลได้ว่าผู้ที่ล้มลง หรือผู้ที่ทำให้ผู้อื่นล้มลง ซึ่งอาจบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งและอันตรายไม่เพียงแต่ในคัมภีร์ไบเบิลเท่านั้น ยังมีหนังสือ Book of Enoch ซึ่งเป็นคัมภีร์เก่าแก่ที่ไม่ได้รวมอยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิลฉบับมาตรฐาน แต่ถูกใช้โดยคริสตจักรอิธิโอเปีย ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเนฟิลิมว่า พวกเขาสูงถึงกว่า 300 ศอก หรือประมาณ 135 เมตร แน่นอนว่าขนาดนี้ดูจะเกินจริงไปมาก แต่น่าสนใจที่ตำนานยักษ์มีอยู่ในทุกวัฒนธรรมทั่วโลก ตั้งแต่ไททานในตำนานกรีก ยักษ์ในเทพนิยายนอร์ส จนถึงยักษ์ในนิทานไทย นี่อาจเป็นเพราะมนุษย์พบโครงกระดูกไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ และพยายามอธิบายมันด้วยเรื่องเล่า หรืออาจเป็นเพราะยักษ์เหล่านี้เคยมีอยู่จริง ในช่วงศตวรรษที่ 19 มีรายงานการค้นพบโครงกระดูกมนุษย์ขนาดใหญ่ผิดปกติทั่วสหรัฐอเมริกา หนังสือพิมพ์หลายฉบับรายงานการขุดพบโครงกระดูกมนุษย์สูง 7-8 ฟุต แต่ที่น่าแปลกคือ โครงกระดูกเหล่านี้หลายชิ้นหายสาบสูญไปจากพิพิธภัณฑ์และคลังเก็บของ นักประวัติศาสตร์กระแสหลักอธิบายว่า นี่เป็นเพราะการรายงานเกินจริง หรือความผิดพลาดในการวัด หรืออาจเป็นกลยุทธ์ทางการตลาด ในยุคที่พิพิธภัณฑ์ประหลาดกำลังเฟื่องฟู แต่นักทฤษฎีทางเลือกเชื่อว่า อาจมีการปกปิดหลักฐานเพื่อรักษาแนวคิดวิวัฒนาการของดาร์วินไว้ เพราะการมีอยู่ของมนุษย์ขนาดใหญ่ผิดปกติ อาจขัดแย้งกับทฤษฎีวิวัฒนาการมาตรฐาน แต่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อะไรที่สนับสนุนความเป็นไปได้ของมนุษย์ขนาดใหญ่ผิดปกติหรือไม่ ความจริงแล้ว มี ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา นักโบราณคดีได้ค้นพบโครงกระดูกมนุษย์ที่มีขนาดใหญ่กว่าปักแต่จริงๆ หลายแห่งทั่วโลก ตั้งแต่รัสเซียไปจนถึงจีนและอเมริกาใต้ โดยบางโครงกระดูกมีความสูงถึง 2 2.5 เมตร นี่ไม่ใช่ยักษ์ขนาด 30 เมตรอย่างในเทพนิยาย แต่ก็ถือว่าสูงกว่ามนุษย์ทั่วไปมาก ยิ่งไปกว่านั้น ในปี 2010 นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบสายพันธุ์มนุษย์ ดึกดำบรรพ์ในเกาะฟลอเรส ประเทศอินโดนีเซีย ที่มีขนาดเล็กกว่ามนุษย์ทั่วไปมาก สูงเพียง 1 เมตร ซึ่งถูกเรียกว่า Hobbit Homo floresiensis นี่ทำให้เราต้องถามว่า ถ้ามีมนุษย์ขนาดเล็กผิดปกติ ทำไมจะไม่มีมนุษย์ขนาดใหญ่ผิดปกติได้ วิวัฒนาการของมนุษย์อาจซับซ้อนกว่าที่เราเข้าใจ ในทางการแพทย์เรารู้จักโรคที่ทำให้คนมีขนาดใหญ่ผิดปกติอย่างโรค Gigantism ซึ่งเกิดจากต่อมใต้สมองผลิตฮอร์โมนเจริญเติบโตมากเกินไป หรือโรคมาแฟนซินโดรมที่ทำให้ผู้ป่วยมีความสูงและแขนขายาวผิดปกติ นักมานุษยวิทยาบางคนเสนอว่าเนฟิลิมอาจเป็นกลุ่มคนที่มียีนของโรคเหล่านี้ก็เป็นได้ แต่มีอีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับเนฟิลิม นั่นคือ พวกเขาอาจเป็นลูกหลานของมนุษย์กับสิ่งมีชีวิตต่างดาวจริง ๆ ในปี 1996 นักชีววิทยาสัญชาติอเมริกันชื่อลอยด์พายได้นำเสนอกะโหลกประหลาดที่เรียกว่า Star Child Skull ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่ากะโหลกเด็กปกติ มีรูปร่างผิดปกติ และเขาอ้างว่าการทดสอบ DNA แสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่มนุษย์ 100%แม้ว่านักวิทยาศาสตร์กระแสหลักจะอธิบายว่ากะโหลกนี้เป็นเพียงกะโหลกของเด็กที่เป็นโรคไฮโดรเซฟาลัส ภาวะน้ำคั่งในสมอง แต่ผู้สนับสนุนทฤษฎีนี้ยืนยันว่ามีลักษณะหลายอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยโรคนี้ มีกรณีพิเศษอื่น ๆ อีกมากมาย ที่บางคนเชื่อว่าอาจเป็นลูกหลานของเนฟิลิม เช่น โครงกระดูกที่มีกะโหลกรูปร่างแปลกประหลาดจากเปรู ที่เรียกว่ากะโหลกพาราคัส ซึ่งมีรูปร่างยาวผิดปกติ นักวิทยาศาสตร์อธิบายว่า กะโหลกเหล่านี้มาจากการพันผ้ารัดศีรษะเด็กทารก เพื่อเปลี่ยนรูปร่างกะโหลกตามความเชื่อทางวัฒนธรรม แต่บางกะโหลกมีปริมาตรใหญ่กว่ากะโหลกมนุษย์ปกติมาก และมีลักษณะอื่น ๆ ที่แตกต่าง เช่น กระดูกขากรรไกรที่แตกต่าง หรือมีรูเชื่อมต่อกะโหลกที่ไม่มีในมนุษย์ นี่อาจเป็นเพียงความผิดปกติทางพันธุกรรม หรือความพิการตั้งแต่กำเนิด หรืออาจเป็นหลักฐานของมนุษย์ลูกผสมกับสิ่งมีชีวิตอื่น ข้อเท็จจริงคือ เรายังไม่มีผลการทดสอบ DNA ที่ครบถ้วนและเชื่อถือได้ของกะโหลกเหล่านี้ เพื่อยืนยันต้นกำเนิดที่แท้จริง สิ่งที่น่าสนใจคือ พระคัมภีร์ไบเบิลระบุว่าเนฟิลิมบางส่วนรอดพ้นจากน้ำท่วมใหญ่ และยังมีชีวิตอยู่หลังจากนั้น โดยเฉพาะในแผ่นดินคานาอัน ปาเลสไตน์ปัจจุบัน ซึ่งโมเสสได้ส่งนักสอดแนมไปสำรวจ และพวกเขารายงานกลับมาว่า เราเห็นคนยักษ์ที่นั่น เป็นบุตรของอนาค ซึ่งมาจากพวกเนฟิลิม และพวกเรารู้สึกว่าตัวเองเหมือนตั๊กแตนเมื่อเทียบกับพวกเขา นี่บ่งชี้ว่าเนฟิลิมอาจแพร่พันธุ์และอยู่ร่วมกับมนุษย์มาเป็นเวลานาน และถ้าพวกเขามีจริง ยีนส์ของพวกเขาอาจยังคงมีอยู่ในประชากรมนุษย์ปัจจุบัน เราจะเจาะลึกว่ามีลักษณะทางพันธุกรรมอะไรบ้าง ที่อาจบ่งชี้ถึงต้นกำเนิดที่ไม่ธรรมดา โดยเฉพาะเรื่องของกลุ่มเลือด RH ลบ ที่นักทฤษฎีบางคน เชื่อว่าอาจเป็นร่องรอยของยีนส์ต่างดาวในประชากรมนุษย์ เรื่องที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับเลือดของมนุษย์ คือเรามีระบบกลุ่มเลือดที่ซับซ้อนและหลากหลาย ระบบที่รู้จักกันดีที่สุด คือ ABO ที่แบ่งเลือดเป็นกลุ่ม A B AB และ O แต่ยังมีอีกระบบหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือระบบ Rhesus หรือ RH กลุ่มเลือด RH แบ่งเป็น RH บวกและ RH ลบ ซึ่งหมายถึงการมีหรือไม่มีโปรตีน D ที่ผิวเซลล์เม็ดเลือดแดง สิ่งที่น่าสนใจคือ คนส่วนใหญ่ในโลก 85%มีเลือด RH บวก มีเพียง 15%เท่านั้นที่มีเลือด RH ลบ ยิ่งไปกว่านั้น การกระจายตัวไม่เท่ากันทั่วโลก ชาวแบสในสเปนมีเลือด RH ลบสูงถึง 30%ในขณะที่คนเอเชียและแอฟริกันมีเพียง 1%หรือน้อยกว่านั้น นี่ทำให้นักวิจัยสงสัยว่าทำไม RH ลบถึงกระจุกตัวในยุโรปเหนือมากเช่นนั้น สิ่งที่ทำให้นักทฤษฎีทางเลือกตื่นเต้น คือโปรตีน RH พบในเลือดของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดบนโลก ไม่ว่าจะเป็นลิง หมา แมว ช้าง หรือหนู ล้วนมีโปรตีนนี้ ยกเว้นคนที่มีเลือด RH ลบ นี่ทำให้บางคนตั้งคำถามว่า คนที่มีเลือด RH ลบอาจมาจากที่อื่นที่ไม่ใช่โลก junk DNA คือ DNA ที่ไม่ได้สร้างโปรตีนซึ่งเป็นหน่วยพื้นฐานของการสร้างร่างกายเรา นักวิทยาศาสตร์กระแสหลักเชื่อว่า มันอาจทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของยีนส์อื่น ๆ หรือเป็นซาก DNA จากวิวัฒนาการในอดีต แต่นักทฤษฎีทางเลือกบางคนตั้งคำถามว่าทำไมเรามี DNA มากมายที่ดูเหมือนไม่มีประโยชน์ พวกเขาเสนอความคิดที่น่าตื่นเต้นว่า junk DNA บางส่วนอาจเป็นร่องรอยของการแทรกแซงทางพันธุกรรม จากสิ่งมีชีวิตที่ก้าวหน้ากว่า นี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีเพ้อฝันนะ แต่มีนักวิทยาศาสตร์ระดับสูง หลายคนที่ออกมาพูดถึงความเป็นไปได้นี้ ยกตัวอย่างเช่นฟรานซิส คริก ผู้ค้นพบโครงสร้าง DNA และได้รับรางวัลโนเบล เคยเสนอทฤษฎี Directed Panspermia ที่ว่าชีวิตบนโลกอาจถูกส่งมาโดยอารยธรรมก้าวหน้าจากอีกดาวหนึ่ง นอกจากนี้ เมื่อไม่กี่ปีมานี้ นักวิทยาศาสตร์พบว่ามีชิ้นส่วนของ DNA ที่ไม่เคยพบในสิ่งมีชีวิตใด ๆ บนโลก นักวิทยาศาสตร์กระแสหลักอธิบายว่า RH ลบเกิดจากการกลายพันธุ์ตามธรรมชาติเมื่อประมาณ 35,000 ปีก่อน ซึ่งเกิดเฉพาะที่ในยุโรปและแพร่กระจายในประชากรนั้น แต่มีสิ่งที่น่าสนใจคือ การมีเลือด RH ลบทำให้เกิดปัญหาร้ายแรงเมื่อตั้งครรภ์ เมื่อผู้หญิงเลือด RH ลบตั้งครรภ์กับผู้ชายเลือด RH บวก ทารกอาจเกิดมามีเลือด RH บวก ซึ่งร่างกายแม่จะมองว่าเป็นสิ่งแปลกปลอม และสร้างแอนติบอดีโจมตีเลือดของทารกทำให้เกิดโรค hemolytic disease หรือโรคเลือดเป็นพิษในทารก ซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต นักวิทยาศาสตร์มองว่านี่เป็นข้อเสียทางวิวัฒนาการที่น่าจะถูกคัดออกไปตามธรรมชาติ ทำไมยีนส์นี้ถึงยังคงอยู่ในประชากรมนุษย์ บางทฤษฎีเสนอว่า มันอาจให้ภูมิคุ้มกันพิเศษต่อโรคบางชนิด แต่ยังไม่มีหลักฐานชัดเจน มีรายงานจากคนที่มีเลือด RH ลบจำนวนมากว่า พวกเขามีลักษณะพิเศษหลายอย่างที่แตกต่างจากคนทั่วไป เช่น มีอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติ ต่ำกว่า 36.5 องศา มีความไวต่อแสงสูง ตาไวต่อแสงมากกว่าปกติ มีอัตราการเต้นของหัวใจช้ากว่าปกติ มีแรงดันเลือดต่ำ มีกระดูกหรือฟันเกินกว่าปกติ มักมีผมสีแดงหรือสีอ่อนผิดปกติ หลายคนรายงานว่ามีจุดกดบริเวณท้ายทอยที่เรียกว่า occipital ridge บางคนอ้างว่ามีความสามารถทางจิต หรือประสบการณ์เหนือธรรมชาติบ่อยกว่าคนทั่วไป แน่นอนว่ายังไม่มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันว่า ลักษณะเหล่านี้เชื่อมโยงกับกลุ่มเลือด RH ลบจริง ๆ อาจเป็นเพียงความบังเอิญ หรือการรายงานที่มีอคติ แต่มีผู้ที่มีเลือด RH ลบจำนวนมาก ที่รายงานประสบการณ์คล้ายกัน ประเด็นที่น่าสนใจอีกอย่างคือ มีรายงานจากคนที่มีเลือด RH ลบจำนวนไม่น้อย ว่าพวกเขาเคยถูกลักพาตัวโดยมนุษย์ต่างดาว Alien Abduction หรือมีประสบการณ์พบเจอ UFO นักทฤษฎีทางเลือกเสนอว่า นี่อาจเป็นเพราะมนุษย์ต่างดาวกำลังติดตามยีนส์ของพวกเขาเอง ที่อยู่ในประชากรมนุษย์ แน่นอนว่านี่เป็นเพียงทฤษฎีที่ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์สนับสนุน แต่ทำไมคนเลือด RH ลบถึงรายงานประสบการณ์คล้ายกันจำนวนมาก เป็นเพราะความบังเอิญ หรือมีอะไรลึกลับมากกว่านั้น นอกจากกลุ่มเลือด RH ลบแล้ว ยังมีลักษณะทางพันธุกรรมอื่น ๆ ที่นักทฤษฎีทางเลือกเชื่อว่า อาจเป็นร่องรอยของยีนต่างดาว เช่น heterochromia หรือการมีตาสองข้างสีไม่เหมือนกัน ซึ่งพบในคนเพียง 1%เท่านั้น ลักษณะอื่น ๆ ที่บางคนเชื่อว่า อาจเป็นร่องรอยของยีนต่างดาวได้แก่ ความสามารถพิเศษทางคณิตศาสตร์หรือดนตรีตั้งแต่อายุน้อย อัจฉริยะ การมีประสาทสัมผัสที่ว่องไวผิดปกติ เช่น การได้ยินในช่วงความถี่ที่กว้างกว่าคนทั่วไป การมีความไวต่อสนามแม่เหล็กและไฟฟ้า Electromagnetic Hypersensitivity การมีความทนทานต่อความเจ็บปวดสูงผิดปกติ การหลั่งสารเมลาโทนินในปริมาณที่สูงกว่าปกติทำให้นอนน้อย แต่ยังมีพลังงานเต็มเปี่ยม เมื่อกล่าวถึงลักษณะพิเศษเหล่านี้ หลายคนอาจนึกถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงที่มีความสามารถเหนือธรรมดา เช่น อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นิโคลา เทสลา วอล์ฟกัง อามาเดอุส โมซาร์ท หรือแม้แต่นักกีฬาระดับโลกอย่างไมเคิล เฟลป์ส หรือยูเซน โบลต์ บางคนตั้งคำถามว่าทำไมบางคนถึงมีความสามารถที่เหนือกว่าคนอื่นมากมายขนาดนั้น เป็นเพราะพวกเขาเพียงแค่โชคดีในการจับฉลากทางพันธุกรรม หรือเป็นเพราะพวกเขามียีนส์บางอย่างที่พิเศษกว่าคนอื่น และยีนพิเศษเหล่านั้นมาจากไหน ในปี 2018 นักพันธุศาสตร์ได้ค้นพบการกลายพันธุ์แบบใหม่ในมนุษย์ ที่เรียกว่ายีน super athlete ซึ่งพบได้น้อยมากในประชากรโลก ยีนส์นี้ทำให้กล้ามเนื้อสร้างเส้นใยประเภท fast twitch มากกว่าปกติ ทำให้มีความแข็งแรงและความเร็วสูงกว่าคนทั่วไปมาก ยีนส์พิเศษอื่น ๆ ที่ค้นพบในมนุษย์บางคน ได้แก่ยีนที่ทำให้นอนน้อย แต่ยังสดชื่น ยีนที่ทำให้มีความจำเป็นเลิศ หรือยีนที่ทำให้ไม่รู้สึกเจ็บปวด สิ่งเหล่านี้ทำให้เราต้องถามว่ามนุษย์บางคนอาจมีซูเปอร์ยีนที่ทำให้พวกเขาพิเศษกว่าคนอื่นจริง ๆ ทฤษฎีทางเลือกเสนอว่า ลักษณะพิเศษเหล่านี้อาจเป็นร่องรอยของยีนส์จากอนุนาคีหรือเนฟิลิมเลฟที่ผสมเข้ากับประชากรมนุษย์ แม้ว่านักวิทยาศาสตร์กระแสหลักจะอธิบายว่าเป็นเพียงการกลายพันธุ์ตามธรรมชาติ แต่ลักษณะบางอย่างดูเหมือนจะก้าวกระโดดเกินกว่าที่การกลายพันธุ์แบบสุ่มจะอธิบายได้ เราจะมาสรุปทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้ พิจารณาว่าอะไรที่อาจเป็นไปได้จริง อะไรที่อาจเป็นเพียงจินตนาการ และตั้งคำถามที่สำคัญที่ยังไม่มีคำตอบก่อนอื่น ต้องยอมรับว่าในแง่ของวิทยาศาสตร์กระแสหลัก ทฤษฎีเกี่ยวกับอนุนากี เนฟิลิม และมนุษย์ต่างสายพันธุ์ ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่มั่นคงรองรับ แต่ก็มีคำถามและข้อสงสัยที่น่าสนใจมากมาย ประการแรก ทำไมตำนานโบราณทั่วโลกถึงมีเรื่องราวคล้ายๆกัน เกี่ยวกับเทพ หรือสิ่งมีชีวิตจากท้องฟ้า ที่ลงมาสอนวิทยาการให้มนุษย์ และมีลูกหลานร่วมกับมนุษย์ ตั้งแต่ซูเมเรียน อียิปต์ กรีก โรมัน อินเดีย จีน ญี่ปุ่น ไปจนถึงอเมริกากลาง และอเมริกาใต้ ล้วนมีเรื่องเล่าทำนองนี้ นักมานุษยวิทยาอธิบายว่า นี่เป็นเพราะความคล้ายคลึงในจิตวิทยาของมนุษย์ ที่พยายามอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติด้วยเรื่องเล่า ที่มีรูปแบบคล้ายกัน แต่บางคนเชื่อว่าอาจเป็นเพราะเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นจริง ประการที่ 2 แม้ว่าทฤษฎีวิวัฒนาการของดาร์วิน จะได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง แต่ก็มีช่องว่างในการค้นพบฟอสซิลที่เรียกว่า missing links หรือห่วงโซ่ที่หายไป โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดของสมองมนุษย์ ที่ใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาไม่กี่แสนปี ซึ่งถือว่าสั้นมากในมาตราส่วนของวิวัฒนาการ นักชีววิทยาวิวัฒนาการอธิบายว่า นี่เป็นผลของแรงกดดันในการคัดเลือกทางธรรมชาติที่เข้มข้น ร่วมกับการเปลี่ยนแปลงในอาหาร โดยเฉพาะการรับประทานเนื้อและการปรุงอาหาร แต่บางคนเชื่อว่ามันเร็วเกินไปสำหรับวิวัฒนาการตามธรรมชาติ ประการที่ 3 การค้นพบล่าสุดที่ว่ามนุษย์สมัยใหม่มียีนส์จากสิ่งมีชีวิตอื่น ๆจำนวนมาก เรามียีนจากมนุษย์นีแอนเดอร์ทัล 3-4% จากมนุษย์เดนิโซวัน 1-6%และจากสายพันธุ์ผีอื่นๆ อีกหลายสายพันธุ์ แสดงว่ามนุษย์เราไม่ได้วิวัฒนาการในเส้นทางเดียว แต่มีการผสมข้ามสายพันธุ์มาตลอด ยิ่งไปกว่านั้น มีการค้นพบว่าประมาณ 8%ของ DNA มนุษย์มาจากไวรัสโบราณที่แทรกตัวเข้าไปในโค้ดพันธุกรรมของเรา นี่แสดงให้เห็นว่า DNA ของเราไม่ได้บริสุทธิ์ อย่างที่เราอาจคิด แต่เป็นโมเสกของสิ่งมีชีวิตและไวรัสหลากหลายชนิด ประการที่ 4 โครงกระดูกมนุษย์ ขนาดใหญ่ผิดปกติที่ถูกค้นพบในหลายแห่งทั่วโลก แม้จะไม่ใช่ยักษ์ขนาด 30 เมตรตามตำนาน แต่มีรายงานการพบโครงกระดูกสูง 2-3 เมตร ซึ่งในสมัยโบราณถือว่าสูงมากผิดปกติ ภาพโครงกระดูกมนุษย์ ขนาดนักโบราณคดีอธิบายว่า นี่เป็นโรคทางพันธุกรรมอย่างไจแกนติซึมหรือมาแฟนซินโดรม แต่ก็เป็นไปได้ว่าอาจมีกลุ่มคนที่มีลักษณะทางพันธุกรรมแตกต่างจากคนทั่วไปอย่างมีนัยยะสำคัญ ประการที่ 5 ลักษณะพิเศษทางพันธุกรรมบางอย่างที่พบในมนุษย์บางกลุ่ม เช่น กลุ่มเลือด RH ลบที่ทำไมถึงมีการกระจายตัวไม่สม่ำเสมอทั่วโลก หรือความสามารถพิเศษอื่น ๆ ที่พบในคนบางกลุ่ม นักพันธุศาสตร์อธิบายว่า การกระจายตัวไม่สม่ำเสมอ เกิดจากสภาพทางภูมิศาสตร์และประวัติศาสตร์การย้ายถิ่นฐานของมนุษย์ ร่วมกับปรากฏการณ์ที่เรียกว่า founder effect หรือผลของผู้ก่อตั้ง ซึ่งเกิดเมื่อกลุ่มคนเล็ก ๆ แยกตัวออกจากประชากรใหญ่ และลักษณะพันธุกรรมบางอย่าง กลายเป็นที่แพร่หลายในกลุ่มใหม่ ประการสุดท้ายคำถามใหญ่ที่ว่าทำไมเราถึงอยู่ที่นี่ และเรามาจากไหน ถือเป็นคำถามที่มนุษย์พยายามหาคำตอบมาตลอดประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะผ่านศาสนา ปรัชญา หรือวิทยาศาสตร์ ทฤษฎีทางเลือกเหล่านี้ แม้จะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่มั่นคง แต่ก็ช่วยกระตุ้นให้เราสงสัยและคิดนอกกรอบ ทฤษฎีวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับในปัจจุบัน ก็เคยเป็นแนวคิดที่ถูกหัวเราะเยาะมาก่อน เช่น ทฤษฎีการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก หรือทฤษฎีสัมพัทธภาพ สุดท้ายนี้ ไม่ว่าเราจะเชื่อว่าเรามาจากไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเปิดใจรับฟังแนวคิดใหม่ๆ แม้ว่าเราอาจไม่เห็นด้วยก็ตาม วิทยาศาสตร์เองก็ยังเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอยู่เสมอ สิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นความจริงวันนี้ อาจถูกพิสูจน์ว่าผิดในอนาคต ความจริงแล้ว การศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับต้นกำเนิดของเราไม่ใช่เรื่องเลวร้าย แต่เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความอยากรู้อยากเห็นและจินตนาการของมนุษย์ และไม่ว่าคำตอบที่แท้จริงจะเป็นอย่างไร ก็ไม่ได้ลดทอนความพิเศษและความเป็นมนุษย์ของเรา ทั้งนี้ทั้งนั้น วิทยาศาสตร์และหลักฐานถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการค้นหาความจริง เราต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาทฤษฎีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ หรือทฤษฎีทางเลือก รวมถึงสิ่งที่เราได้นำเสนอในรายการนี้ มาสรุปประเด็นสำคัญของทฤษฎีมนุษย์ต่างสายพันธุ์กันอีกครั้ง ตำนานโบราณทั่วโลก มีเรื่องราวคล้ายคลึงกันเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตจากฟากฟ้า เทพเจ้าหรือมนุษย์ต่างดาว ที่มาสอนวิทยาการแก่มนุษย์ และมีลูกหลานร่วมกับมนุษย์ แฮมนานอนุนคีจากอารยธรรมซูเมเรียน ที่กล่าวถึงสิ่งมีชีวิตจากดาวนิบิรู ที่มาสร้างมนุษย์ขึ้น เพื่อเป็นแรงงานขุดทองคำ เรื่องราวของเนฟิลิมในคัมภีร์ไบเบิล ที่กล่าวถึงสิ่งมีชีวิตที่เป็นลูกครึ่งระหว่างบุตรแห่งพระเจ้ากับธิดาแห่งมนุษย์ และมีร่างกายขนาดใหญ่ผิดปกติ กลุ่มเลือด RH ลบที่มีเพียง 15%ของประชากรโลก และทฤษฎีที่ว่า มันอาจเป็นร่องรอยของยีนส์ต่างดาว ลักษณะพิเศษทางพันธุกรรมอื่นๆ เช่น ความสามารถพิเศษทางคณิตศาสตร์ หรือดนตรี ความไวต่อสนามแม่เหล็กไฟฟ้า หรือความแข็งแกร่งทางร่างกายที่ผิดปกติ สำหรับข้อมูลทั้งหมดที่เราได้พูดถึงในรายการนี้ เราเพียงนำเสนอข้อมูลและทฤษฎีที่น่าสนใจ แต่ไม่ได้ยืนยันว่าเป็นความจริง การตัดสินใจว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไร ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของผู้ชมแต่ละท่าน ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ มนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความอยากรู้อยากเห็น และจินตนาการอันไร้ขีดจำกัด การตั้งคำถามและค้นหาคำตอบ คือสิ่งที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ ไม่ว่าเราจะมาจากดินเหนียวที่ถูกปั้นโดยพระเจ้า วิวัฒนาการจากลิงตามทฤษฎีของดาร์วิน หรือถูกสร้างโดยอนุนากิเพื่อขุดทองคำ และใครจะรู้ อาจจะมีคนที่กำลังดูรายการนี้อยู่ ก็เป็นลูกหลานของอนุนากิหรือเนฟิลิมโดยไม่รู้ตัวก็ได้ ลองสังเกตตัวเองดูสิว่า มีลักษณะพิเศษอะไรบ้างที่เราได้พูดถึงไปหรือเปล่า และนี่คือซีรีส์ เปิด DNA มนุษย์พันลับ ในรายการหนูยิ้มมีสาระ หวังว่าทุกท่านจะได้รับทั้งความสนุกและสาระความรู้ ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างสายพันธุ์ อย่างน้อยก็ได้รู้จักทฤษฎีแปลกๆ ที่มีคนเชื่อถือกันอยู่ในโลกนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการหนูยิ้มมีสาระ พบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวน่าทึ่งอื่นๆ จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดี